เราจะพาไปดูร้านยำอร่อยๆนะคะ อยู่ที่หมู่บ้านรัตนาธิเบศร์ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับ อะไรนะเซ็นทรัลเวสเกต อร่อยมากเจ้านี้ ชื่อตำจี๊ดจ๊าดยำสะท้านทรวง ใช่ปะ ใช่ เอายำค่ะยำมาม่า
จ้า
พิเศษ เอาปูอัด เอาปลาหมึก เอากุ้ง หมูสับ ไส้กรอก
เอาใหม่พี่
หมูสับ
ครับ
ไส้กรอก ปูอัด ปลาหมึกกุ้ง แล้วก็กระเฉดอย่างเดียวผักอย่างอื่นไม่เอา
จ้า
เดี๋ยวดูนะคะ น่ากินและอร่อยมาก ไม่ใส่เครื่องต้มยำไอ้เครื่องมาม่า
ไม่มาพี่หายไปเลย
จ้ะไปเที่ยวต่างจังหวัดมาจ้ะ เลยไม่ค่อยได้มา กระเฉดเหลือแค่นี้เหรอ
ได้แล้วพี่อย่าให้หมดเลยนะ
เอาแซ่บๆอร่อยๆใจจริงก็อยากกินส้มตำมากเลย
ยังไม่เคยลองกินส้มตำอ่ะพี่
เนาะยังไม่เคยลองเลย
อร่อยนะ น้ำตำไหลบัวกุ้งสด
จัดเต็ม ถุงเดียวอิ่ม ไม่อ้วนด้วย ดี ความอร่อยระดับ10 เต็ม 10ไปเลยร้านนี้ ว่างๆก็แวะมาทานกันได้ ฮะมีผัดไทยกุ้งสดด้วยเหรอคะ
ย่า
หมายถึงขายตอนนี้เหรอ จริงดิ
ขายนานแล้วพี่
อร่อยไหม
เราต้องลองกิน
เอาถุงเอาถ้วยเอาอันหนึ่ง ผัดไทยกุ้งสดที่หนึ่ง หุยเพิ่งเห็นนะเนี่ยเห็นเขียนผัดไทย
ขายนานแล้วพี่ขายคู่กันนานแล้ว
อ๋อเหรอ
ขายคู่ทั้งเปิดนะ
เออดีแล้วผัดไทยทะเลใส่อะไรบ้างเหรอหมึกกุ้ง
ใส่หมึก
งั้นเอาผัดไทยทะเล หมึกด้วยกุ้งด้วย
ทั้งหมดห่อเดียวนะ
จ้ะ ครกใหญ่มาก กลิ่นปลาร้า หอมปลาร้าสุกปะคะ
มีสุกกระดิบแต่
อ๋อเลือกได้
ได้เลยได้เลย
ขายหลายอย่าง
ปูม้าก็เหมาะแต่หัวค่ำหน่อยวันนี้
เนาะ
จ้า
แปลว่าขายดี
แดง 5 โมง
ขายดีแปลว่าปูม้าสด
จ้าปูม้าสดจ้า
เดี๋ยววันหลังเอามั่ง ดูดิยำ
ของพี่ใส่ถ้วยเนาะ
ใส่ถ้วยผัดไทยใส่ถ้วย แล้วก็ลองน้องยำกุ้งสดไข่แดง
ก็ยำกุ้งสดไข่แดง
ของน้อง
นี่เขากำลังจะยำกุ้งสดไข่แดงอยู่นะคะ กุ้งสดมาก สดแบบไม่สุกใช่ไหม
ใช่
ไข่แดง ไข่แดงคือไข่เค็มชายาปะ
ใช่ใช่ไข่เค็มไข่เค็มพี่ไข่เค็มมันพี่
ใส่เครื่อง ผู้ชายทำกับข้าวอร่อยกว่าผู้หญิงนะ ดูดิ ดีจุง แถวบ้านคนทำยำก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ครับ
ของพี่เอามะเขือเทศไหม
ไม่เอาไม่เอาเลย
ไม่เอา
เอาแค่นี้เนาะ
ใช่
แล้วก็ผัดไทยได้ยำกุ้งสดน้อง
อืม
มะม่วง
วันนี้ไปที่ร้านนี่เหรอจ๊ะพี่
จ้ะ เคยไปนั่งบ้างยัง
ยังเลย <laughs> หนูไม่มีเวลาเลย ฟังเพลงเอาอยู่นี่ก็มีความสุขแล้ว
ได้ยิน
นั่งฟังเพลงเวลาไม่มีลูกค้าก็ได้ยินชัดอยู่
อืม ผัดไทย เราเพิ่งรู้เขาขายผัดไทย
ผัดไทยใส่ถ้วยพี่ก่อน ตะเกียบ
เสร็จแล้ว
จ้า
ค่าเสียหายเท่าไหร่คะทั้งหมด
ก็ไม่ 120พี่อันนั้น70พิเศษ
จ้ะ
อันนี้50
120
ขนมปังก็อร่อย
120 ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ผัดไทย เรามาดูเขาผัดเดี๋ยวดูนี่ก่อนยำ น่ากินมาก ผัดไทยใส่ไข่ก่อนเลย เดี๋ยวดูเขาทำผัดไทยนะ ผัดไทยทะเลจ้ะ
น้ำมันเหรอน้ำมันกระเด็นครับ
ดูง่ายเนาะ แต่ทำเองนี่ไม่มีทางทำได้
ฮะ
บอกถ้าไปทำเองไม่มีทางทำได้แบบนี้ เส้นคือเส้นจันทร์เหรอคะ
ได้จ้ะ
ขนาดหนูไปซื้อเส้นจากโคราชที่เขามีน้ำมาให้แล้วนะ ทำออกมายังเละตุ้มเป๊ะเลย
อันนี้ใส่ถุงเหรอนี่เหรอ
แต่ อันนี้ของน้องเนี่ย60ของน้อง
เอาถั่วงอกสุกๆนะ
อ่า
พี่ทำดูง่ายเนาะจะเสร็จแล้ว
ยำกุ้งสดเสร็จแล้วจ้า
เหรอคะ ที่ไหนคะ เป็นหลายร้านจนได้ขนาดนี้ใช่ไหมโคตรเก่งเลย
โอเคจ้าลูกค้า
หนูมาเป็นลูกมือได้ไหมเดี๋ยวหนูเป็นลูกมือหนูก็เก่งบ้าง
ใช่ไหม
ได้ยำ
แค่ทำให้ผัวกินแค่นั้นก็พอแล้ว ผัวชอบกินแล้วบอกชูอย่าทำอีกเลย ไปซื้อเขากินเถอะพูดอย่างเงี้ย หนูแม่งโคตรเสียใจเลยอุตส่าห์ทำด้วยความตั้งใจนะ แม่ง พยายามหน่อยก็ได้ พูดซะ เออ แต่หนูก็ไม่ย่อท้อนะหนูก็ทำอีก เออ หนูก็ทำอีกไม่สน ก็ชอบอ่ะ ใช่ คนเรามันก็ต้องลองผิดลองถูกจนกว่าจะอร่อยใช่ป่ะ ในเมื่อเราไม่ได้เรียนอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นลูกมือใครมาก่อนดูดิ ใช่ พี่ขาช่วยหยิบออกค่ะ ไม่เอาค่ะ
ว่าไม่เอานี้ใช่ไหม
ไม่เอาถั่วงอกดิบ หนูกินถั่วงอกสุกเท่านั้น
ได้จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
อันนี้เอาไหมพี่ไม่ใช่
ผมฟรีเอาไหมพี่
เอาจ้ะ พี่บิอ่ะอันนั้นก็ได้ ไม่ต้อง อ๋อปีกล้วยไม่เอาจ้ะ ปีกล้วยไม่เอาพริกเอา
อันนี้ไม่เอาปีไม่เอา
ใช่ หนูจ่ายตังค์แล้วนะ
ถั่ว
ถั่วใส่ข้างๆ โอเค
กระเทียม
ตะเกียบ ตะเกียบก็ไม่เอาที่ร้านเขามีช้อนส้อม
คนเดียวกับใคร
<laughs> ถึงอ้วนไงติดตาม
ขอบคุณครับ
Subscribe อีชุพาแหลกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ